Wow, Thailand is an amazing place.
เฮ้ย
Give it back! What? Give me back! Give me my bag back!
อะไรมึงเนี่ย
What? Hey, come back! Shit! Oh, my passport! My, my money is in there. What should I do? Fuck's sake. Oh, what should I do? I lost my bag. Oh, my passport, my phone, my money. Where am I? Oh, what is this place? I think I saw somebody. Hello? Hi. Hey there. Hey, hey, please, can you help me? Somebody just robbed me. Uh, they, they, they stole my bag, they stole my phone, they stole my passport, they stole my money, and now I don't, I don't have any place to stay. Please, please, can you help me, please?
ไอ้ฝรั่งนี่มันพูดอะไรของมันวะ No no
What? I mean, I mean, I, I, I some, some guy, some random guy stole, stole my bag.
หยุด ฉันฟังคุณไม่เข้าใจ คุณหมายความว่าไงเนี่ย
I don't understand what do you want.
Okay, um, in a minute ago, some random guy stole my bag, and inside my bag, they, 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 they got my passport, they got my phone, I got they got my money, and I don't have place to stay. So please, could you help me, please?
ไม่กี่นาทีที่แล้วใครไม่รู้ขโมยกระเป๋าฉันไปในกระเป๋านั้นมีพาสปอร์ต โทรศัพท์ของฉันและเงินของฉันด้วยตอนนี้ฉันไม่มีที่อยู่ได้โปรดช่วยฉันด้วย
อ๋อ โดนโจรขโมยของไปนี่เอง ได้ ฉันจะช่วยคุณ แต่มีข้อแม้ว่า คุณต้องช่วยฉันทำงาน ฉันจะไม่ให้คุณอยู่เฉยๆหรอกนะ
Yes, I will help you, but on one condition. You must help me work.
Okay, okay, yeah, yeah. I, I do what you told me. Yes, yes, please.
โอเค Come here come here.
Oh, okay.
เอางานง่ายๆไปแล้วกัน ล้างจานเนี่ย
Oh, you want me to wash the plate? Okay. Easy, easy.
จะรอดไหมวะเนี่ย โอ๊ย ล้างเบาๆ น้ำกระเด็นหมดแล้ว ว้าย ต่อไปเนี้ย นายคือพนักงานร้านฉัน ไปเช็ดโต๊ะเลย
Yes, boss.
จะได้เรื่องไหมวะเนี่ย วันนี้ฉันจะมาสอนภาษาไทยนาย พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ ตัว โอเค อันนี้กอไก่
ก็คาย
กอไก่
วอกอ
อ่า เออเนี่ย กระตอกกระตอก
คาทาคาทา คาทาคาทา What do you mean คาทาคาทา
เค เอฟ ซี
K F C?
เออ
Are you hungry? What?
เออ
คอคา mean K F C.
อะไรอ่ะ
อ่า วันนี้ I จะสอนคุณ พูดภาษา
สอนเดี๋ยว
อังกฤษ
สอนคูณเลขเหรอ
No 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 uh teach uh สอน สอนคุณ speak English.
อ๋อ
What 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 mean temple? Um uh temple temple
Temple
temple.
Temple
<laughs>
อันนี้จ้ะ
วันนี้จะทำอะไรอ่ะ
ก็มาตลาดเนี่ย มาทำอะไรล่ะ จะทำข้าวเย็นให้กินเนี่ย จะกินไหม
ข้าวเย็น
ดินเนอร์อะ
อ๋อ dinner และจะทำอะไรกินอ่ะ
วันนี้ฉันจะทำแกงฟักให้กิน
แกงฟัก
ตกใจอะไรเนี่ย ก็ฟักไง ฟัก
Fuck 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 oh fuck มีเมนูแบบนี้ด้วยเหรอ
เนี่ยฟัก
Fuck! Oh, this is pumpkin.
อืม
แหมมะเหมียวเดี๋ยวนี้มากับฝรั่งบ่อยนะ ผัวเหรอ
บ้า ผัวเผลออะไรเล่า ปะ พูดบ้าอะไรไม่รู้
เมื่อกี้ผู้ชายเขาพูดว่าผัว What is mean ผัว
เออ โอ้ยว่าไงดีวะ ก็คือผู้ชายที่ดูแลฉันได้แล้วก็ปกป้องฉันไปตลอดชีวิตอ่ะ
อ่า โอเค I get it I get it
อืม
อ่า
น้องมะเหมี่ยวจ๋า วันนี้ทำงานเหนื่อยไหมจ๊ะ
ฉันจะเหนื่อยหรือไม่เหนื่อย แล้วพี่มาเสือกอะไรด้วยอ่ะ
โอ้โห น้องมะเหมี่ยว พูดแรงจังเลยนะ ทำเป็นคนอื่นคนไกลไปได้ นี่พี่ตามจีบน้องมะเหมี่ยวมาตั้งแต่เด็กเนี่ยยังไม่รับรักพี่อีกเหรอ
จะไปไหนก็ไปไป ฉันจะทำงาน
เล่นตัวนะนะมึง
เฮ้ย ไอคนนี้หน้าคุ้นๆ เหมือนเจอที่ไหนไม่รู้เลย
เฮ้ย
Give me back
อะไรวะ
Give me back Give me my bag back
แทบเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
Hey come back ไอคนนี้ที่ขโมยกระเป๋าไอนี่
เจ๋งว่ะ
โอ้น้องมะเหมียว พี่ก็ตามจีบน้องมะเหมียวมาตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่รับรักพี่สักทีอะฮะมาเป็นเมียพี่เถอะนะ
ถ้าพี่จะมาพูดมามาเท่านี้พี่กลับไปเหอะ
เฮ้ย มึงจะไปไหนกูตามจีบมึงมาเป็นสิบปีไม่เคยยอมกูสักครั้งเลย วันนี้แหละ กูจะยัดเยียดของเป็นผัวให้กับมึง
โอ๊ยพูดอะไร
ฮะ
เฮ้ยยูจะทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย แล้วมึงเป็นใครเนี่ยไอ้ฝรั่งฮะ
ไอก็เป็นผัวมะเหมี่ยวไง
ผัวเหรอ
มึง เฮ้ย stop เดี๋ยวนี้ ไอโทรแจ้งตำรวจแล้วที่ยูขโมยกระเป๋าไอไปอ่ะ และยังจะข่มขืนมะเหมี่ยวอีก ไป ไปเดี๋ยวนี้ ยูเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรอ่ะ ขอบคุณนายมากนะ
ไอเป็นผัวที่ดีไหม
ตอนนี้ไอ้บอยก็โดนจับไปแล้ว เดี๋ยวตำรวจก็คงจะเอาพาสปอร์ตกับ เงินมาคืนคุณแล้วอ่ะ คุณก็คงจะไม่อยู่ที่นี่แล้วใช่ไหม
ใช่ แต่ผมชอบที่นี่นะ ทั้งสวย ทั้งดี แล้วก็ทั้งน่ารัก จะเป็นอะไรไหม ถ้าผมอยากเป็น ผัวคุณ
นี่พูดบ้าอะไรเนี่ย
เอิมหมายความว่า เป็นผู้ชาย ที่ดูแลคุณ และปกป้องคุณ ตลอดชีวิต ผัว What is mean ผัว
ก็ คือ ผู้ชายที่ดูแลฉันได้แล้วก็ปกป้องฉันไปตลอดชีวิตอะ
แล้วมึงเป็นใครเนี่ยไอ้ฝรั่งฮะ
ไอก็เป็นผัวมะเหมี่ยวไง ไอเป็นผัวที่ดีไหม
Action Project.